สวัสดีครับ ถ้าทุกท่านได้ยินเสียงไซเรน ภาพในหัวของทุกท่าน คิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ รถชน ไฟไหม้ หรือคนหมดสติ ทุกท่านทราบดีครับว่า หากเราโทร หนึ่งหกหกเก้า รถของโรงพยาบาล หน่วยกู้ชีพกู้ภัย จะเข้ามาถึงสถานที่เกิดเหตุทันที แต่ถ้าเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งล่ะครับ หากท่านกำเดินกำลังเดินอยู่ในห้างร้าน เดินอยู่ข้างถนน พบชาย พูดคนเดียว ท่าทางระแวง ใครจะเป็นคนรับโทรศัพท์ของท่าน ระบบการแพทย์ฉุกเฉิน รองรับสถานการณ์เหล่านี้แล้วหรือยัง จากการคาดการณ์ของ ดับเบิลยู เอช โอ ประเทศไทยจะมีผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มมากขึ้นถึง สิบ ล้านคน แต่มีเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดแสน คนเท่านั้นที่เข้าสู่กระบวนการการรักษา นั่นหมายความว่าอีกมากกว่า เก้า ล้านคน เขาต้องหลุดหายออกไปจากระบบการดูแล ถ้าหากเป็นคนใกล้ตัวของท่านล่ะครับ ท่านจะคิดว่ายังไง จากสถิติของระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า พบว่าการคัดกรองผู้ป่วยจิตเวชยังคงขาดความชัดเจน การประสานงานระหว่างหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ชีพ โรงพยาบาล ตำรวจ ยังคงมีความขัดข้องและมีอุปสรรค บุคลากรด่านหน้ายังคงมีเจตคติ ทัศนคติเชิงลบกับผู้ป่วยจิตเวช ผลลัพธ์ก็คือทำให้ผู้ป่วยจิตเวชเหล่านี้หลุดออกจากการดูแลของเรา และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของ พี อี เอ็ม เอส Psychiatric Emergency Medical Service ระบบที่จะรองรับ และทำให้ผู้ป่วยจิตเวชกลับเข้าสู่กระบวนการการรักษา โรงพยาบาลสวนปรุง มีการพัฒนาระบบผ่านการตั้งคำถามที่ว่า หนึ่ง จะทำอย่างไรให้การช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวชในภาวะวิกฤต ไม่ใช้ความรุนแรง สอง เราจะมีระบบเพื่อเชื่อมความร่วมมืออย่างไรในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และ สาม เราจะสร้างทัศนคติที่ดีได้อย่างไรให้กับผู้ป่วยจิตเวชในภาวะวิกฤต โรงพยาบาลสวนปรุงขับเคลื่อนระบบ พี อี เอ็ม เอส ผ่าน สาม เสาหลัก หนึ่ง การสร้างระบบแนวปฏิบัติที่ชัดเจน ในส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางจิตเวช โรงพยาบาลในพื้นที่ กู้ชีพ กู้ภัย ตำรวจ หรือแม้แต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องดูแลผู้ป่วยจิตเวชเหล่านี้ สอง การเสริมสร้างทักษะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยชีวิตขั้นสูง การขับรถฉุกเฉิน การใช้เครื่องมือสื่อสารให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง และ สาม การเชื่อมความร่วมมือระหว่างองค์กรที่มีความรับผิดชอบ อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าเหตุฉุกเฉินต้องมีตำรวจ ต้องมีรถโรงพยาบาล แล้วเราจะทำอย่างไรให้งานจิตเวชของเราได้รับการเชื่อมโยงด้วย แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ โรงพยาบาลสวนปรุงได้รับแจ้งจากหน่วยบัญชาการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ มีชายหลบหนีออกจากโรงพยาบาล จากข้อมูลเพิ่มเติมเราพบว่าชายรายนี้มีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุง และได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคอารมณ์สองขั้ว สาเหตุที่เขาต้องไปแอดมิทที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง นั่นเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขารับประทานยาเกินขนาด เมื่อเขาเริ่มรู้สึกตัวดีขึ้น เขากลับปฏิเสธการรักษา และหลบหนีออกจากโรงพยาบาลแห่งนั้น เมื่อเราทราบเหตุแล้ว โรงพยาบาลสวนปรุงจึงได้จัดทีมจิตแพทย์ พยาบาลจิตเวช ผู้ช่วยเหลือคนไข้ที่มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชก้าวร้าว ร่วมกับพลขับของโรงพยาบาลสวนปรุง ออกไปยังณจุดเกิดเหตุทันที และเมื่อเราถึงจุดเกิดเหตุ และได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ป่วยรายนี้ได้ทำการขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน แล้วหลบหนีเข้าไปในหมู่บ้าน โรงพยาบาลสวนปรุง หน่วยกู้ชีพ และตำรวจจึงได้รุดไปยังหมู่บ้านแห่งนั้น แล้วเราก็พบว่าผู้ป่วยรายนี้นั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านชาวบ้าน ร่วมกับท่าทางระแวง ไม่ให้ใครเข้าใกล้เลย เพราะเขาบอกว่ากู้ภัยและตำรวจจะทำร้ายเขา เมื่อโรงพยาบาลสวนปรุงไปถึงเราทำการประเมินสถานการณ์ พบว่าไม่มีอาวุธ ณ จุดเกิดเหตุมีความปลอดภัย ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ป่วยร้องขอแค่พบของภรรยาของเขา ในไม่ช้าภรรยาของเขาก็ตามเข้ามาครับ เราจึงได้พูดคุยกับภรรยาของเขา โดยมีพยาบาลจิตเวชที่มีประสบการณ์ พูดคุยโน้มน้าวกับผู้ป่วยจิตเวชเพื่อให้เขาได้พบกับภรรยา สุดท้ายผู้ป่วยจิตเวชรายนี้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุงครับ ปราศจากเสียงร้องไห้ ปราศจากการทำร้าย เนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นเขตพื้นที่ที่มีความซับซ้อน เชียงใหม่มีมากถึง ยี่สิบสี่ อำเภอ และในเขตอำเภอเมืองเองที่โรงพยาบาลสวนปรุงตั้งอยู่ มีโรงพยาบาลที่หลากหลาย ประกอบไปด้วย โรงพยาบาลสังกัดมหาวิทยาลัย โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงหน่วยกู้ชีพกู้ภัยที่มีมากกว่า สิบ แห่ง นี่จึงเป็นความซับซ้อนที่ว่า เมื่อมีผู้พบเหตุ ใครจะเป็นคนออกรับ จากปัญหานี้โรงพยาบาลสวนปรุงจึงได้เปิดเวที พูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้ข้อสรุปว่า เราจะแบ่งพื้นที่การรับผิดชอบตามแนวปฏิบัติของระบบการแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผลลัพธ์ที่บ้าผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงระบบ แต่เรากำลังเพิ่มโอกาสให้ชีวิตของคนคนหนึ่งครับ จากผลลัพธ์จากการปฏิบัติงานพบว่า เราสามารถเข้าถึงที่เกิดเหตุได้ รวดเร็วจากหลักชั่วโมงเป็นหลักนาที บุคลากรด่านหน้ามีความมั่นใจมากขึ้น ในการที่จะเผชิญเหตุกับผู้ป่วยจิตเวชในภาวะวิกฤต และครอบครัวประชาชน บุคลากรทางการแพทย์ ยังมีความมั่นใจมากขึ้นในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชครับ ทุกท่านลองคิดดูสิครับว่า ถ้าหากระบบ พี อี เอ็ม เอส สามารถช่วยเหลือได้ใครสักคนหนึ่ง แล้วคนคนนั้นเป็นคนใกล้ตัวของท่านเอง ระบบนี้จะเพิ่มโอกาสได้มากแค่ไหน เรื่องของสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องของคนป่วยครับ แต่มันคือเรื่องของพวกเราทุกคน ขอบคุณครับ